ช่างมา
ครับวันนี้ ช่างชัยครับ พามาใส่ไฟตัดหมอกครับหน้าของ Toyota อัน
เอาสิ
อันติสนะครับ เอ้ย <laughs> Toyota Corolla ครับผม
เบอร์สิมาเลย
ตั้งใจใช่
กับชุดนะครับ ไฟตัดหมอกนะ
เถอะ
ไปกับบ้าน
มีได้นะมีได้เพื่อเลยนะ มากูบ้าเนี่ย
ใช่กับน้องมาก็ได้นะ
อันนี้มันอยู่วะ
นี่ดิ พูดหน่อย อันพี่น้องครับผม มาเด้อครับมาเด้อโอ้ลืมข่าวครับผม มาครับมาสนุกด้วยกันครับวันนี้เราจะพาม้างรถ
ลืมข่าว
จะพามารื้อไฟตัดหมอกนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้อาจ
โอเคครับ
คลิปนี้อาจจะเป็นเสียงไทยนะครับผม คลิปคลิปที่แล้วโดนวิจารณ์มามากครับผม
โดนวิจารณ์
นะครับ
วิจารณ์คอมเมนต์มาว่าทำไมพูดไทยไม่ได้หรือ
โอ้ผมพูดแข็งแรงครับผม
โอเคครับผม ครับอันดับแรกนะครับ เราก็จะมายึดตัว
ลองผัดก่อน
หลอดไฟนะครับ
โคมไฟ
หลอดไฟก่อน นะครับ หาที่ยึดจากด้านในครับ โอเคครับ เดี๋ยวหาที่ยึดก่อนครับ
คือรูตรงนี้นะครับเราจะ ใส่ไฟตัดหมอกนะครับ มันจะมีซุ้มตัวหนึ่งครับอยู่ข้างล่างคือซุ้มตัวนี้คือติดอยู่นะครับ บางบางตัวนะครับเขาจะมีน็อตนะครับแต่รุ่นนี้นะครับรุ่นพิเศษครับผม อันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ คือเรามีเทปบรรทายนะครับผมเราก็ตัดเทปบรรทายออกนะครับ แล้วก็เราก็ยกลงมาเลยครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็รื้อซุ้มนะครับรื้อซุ้มตัวนี้ออกเลยนะครับ
ตัดซุ้ม
จะง่ายสะดวกนะครับ
อันดับต่อไปนะครับผม เนี่ยคือซึ่งไฟ เขาเรียกว่า ไฟตัดหมอกนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาหาที่ยึดนะครับ หาที่ยึดจากด้านในนะครับ
คือคลิปนี้นะครับจะจะเป็น จะมีสองเสียงนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราจะติดตั้งตัวหลอดไฟนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ มันจะมีตัวสอนบอกนะครับ นี่ครับ จะมีท็อป แล้วก็ตัวล่างนี้เขาจะเขียน เป็น
ให้ขวางด้วย
L นะครับ
คือฟังชื่อ
ไม่ใช่ไร
L นี่คือทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายนะครับผม ตัวนี้หลอดจะอยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วก็หาที่ยึดนะครับ มันจะมีสกรู ด้านหลังให้ให้ยึดอยู่นะครับ
เนี่ยคือ คือคือน็อตมันจะเป็นอย่างนี้ครับน็อต
ครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะยึดกันเลยนะครับ ให้สังเกตตัวหลอดนะครับ
บ่ายตายแท้
โอเคนะครับ ตอนนี้เราหาที่ยึด โอเคครับ ตอนนี้เราหาที่ยึดได้แล้ว จะเป็นนี่ครับ น็อตนะครับสองตัวนะครับ มันจะเป็นขาให้ยึดอยู่แล้วนะครับ
พูดพูดไทยซะด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับ คลิปที่แล้ว แฟน เอฟ ซี ท้วงมานะครับ พูดไทยไม่เป็นเลยครับ ก็เลย วันนี้ต้องนิสัยดีนะครับ <laughs> ต้องใช้วาจาสุภาพด้วยนะครับ
ช่างช่างก็โสดนะครับผม ช่างก็โสดนะครับ
เยอะจังต้อยกินดิ
โอเคครับ ก็เหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาจะเขียนตัวอักษรให้นะครับ
เยอะเป็นเยอะนะโอ้ช่างแต่
ตัวอาร์
โมมันแตะมันมันไม่ได้นั่นเว้ยตัวนี้
นะครับผม
ตอนนี้มันไม่ได้
คือทางขวาเนาะ
นั่นเข้ามาเนี่ย
ทางขวาคนขับนี่นะครับ
คือคือเขายึดตัวนี้ไปเลยนะครับ
ฝั่งคนขับนะครับ
คือเขาเขาใส่น้ำยาวหนีหนีเข้าไปเลยตัวนี้นะ
โอเคครับเดี๋ยวเราประกอบเลยครับผม
ตัวนี้ก็คือกัน หนีเข้าไปเลย
ตกลงจะทำอยู่เลย
โอ้ย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาประกอบฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวมันจะมีชุดนะครับ ชุดสายไฟที่มากับ ชุดสายไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่สายไฟ พอยึดเสร็จแล้วเราต้องมาเดินไล่สายไฟตอนนี้เราประกอบข้าง
ข้างขวาข้าง
ขวา
ข้างฝาครับ
ขวาเนาะ
ครับ
ก็ขันเหมือนข้างซ้ายนะครับผม ตอนนี้ก็ยึดเสร็จแล้วนะครับ
มันมันจะออกเป็นทรงอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ ระวังนะครับตัวนี้นะครับผมระระวังกิฟตัวนี้ครับให้ตรงกับรูนะครับ แต่อย่าให้มันมันเอียงนะครับถ้ามันเอียงตัวนี้จะหักนะครับผมนะตัวตัวใช่ไหมนี่ดิ
โอเคนะครับ มันก็จะมีคู่มือแถมมาให้นะครับ วิธีการต่อนะครับผม ต่อสายนะสองหัวนี้จะเข้าตัวแรมนะครับ
ครับก็คือเอาเป็นแรม
ครับผม หลอดไฟนะครับ
ภาษาอังกฤษ
นะครับ
เดี๋ยวนะครับ
แต่เราต้องมาไล่นะครับ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ายังไงครับตัวแรมนี่แรมนี่คือหมายถึงนะครับผม
หลอดไฟนะครับ หลอดไฟแรมครับ อินเทนหน่อยครับ ช่องนี้ต้องอินเทนหน่อย <laughs> แล้วต่อสายนี้ครับเข้าหลอดไฟกัน โตโยต้าโคโรล่านะครับผม ตัวสวิตช์เขาก็แถมให้นะครับตัวนี้ เราก็มาประกอบเข้าช่องของมันนะครับ เป็นซ็อกเก็ตนะครับ ดันเข้าล็อกมันพอดีนะครับ เราจะแหย่สายไฟนะครับ ตัวสวิตช์นะครับ เข้าไปเรา
นี่ครับ
ทางรูนี้นะครับ
แล้วเราเปลี่ยนแผนนะครับ พี่น้องครับผม
แหย่สายนะครับ โอ้ยไฟโอ้ ตอนนี้เราก็แหย่เข้ามา แหย่เข้ามา จะโผล่ โผล่ออกมาจาก ช่องนะครับ คน นั่งข้างนะครับ เอาสายหัวนะครับ สายหัวแจ็คนี่ครับ อันนี้จะเข้าสวิตช์นะครับ
ซึ่งเราจะดึงออกมาอย่างนี้ครับพี่น้องครับ
เนี่ยนะครับดึงออกมานะครับโอเคนะ
ครับซึ่งมันเป็นจะเป็นรูอยู่ใต้ตูดนะครับ เราต้องเสียบเข้าทางตูดนะจ๊ะ นะครับผมนี่
เสียบเข้าไปเลยนะครับ เข้าล็อกมันเลย
โอเคครับผม
โอเคครับ
ซึ่งตัวนี้มันจะต่อสายดินนะครับ
โอเค เดี๋ยวอีกสายหนึ่งปล่อยไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาไล่สายด้านหน้า มันก็จะมี มีตัวรีเลย์นะครับ ตัวรีเลย์นะครับ ตัวนี้นะครับจะหาที่ยึดนะครับ
โอเค
ตอนนี้เราก็ไล่สายไฟหาทางลงนะครับ ของสายไฟ
ถอยครับถอยถอยอย่าเหยียบฝาดครับผม
อย่าอย่าเหยียบสาดครับ
เชื่อเชื่อ
สาดหรือเสือ
โอเคนะครับพอดีเลยครับตัวนี้
ครับ หาทางไปของสายไฟนะครับ โอเคนะครับ ข้างหนึ่งก็จะเข้าไปสวิตช์นะครับ อีกข้างหนึ่งก็มาหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวจะมีสายไฟอีก
โอเค
จะมีสายไฟตัวนี้ครับ สายไฟที่มีฟิวส์นะครับ ตัวมีฟิวส์นะครับ กับ สายไฟ น่าจะเป็นขั้วลบนะครับ เดี๋ยวผมไล่วงจรให้ครับ เรามาไล่วงจรกันนะครับ ตอนนี้เราเสียบ ปลั๊กเข้ากับตัวหลอดไฟแล้วนะครับ สายหนึ่งจะเป็นกาวนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่มันมัน ใกล้กับตัว รีเลย์นะครับ ตอนนี้เราหากาวยึดนะครับ ยึดเข้ากับโครงนะครับผม และอีกสายหนึ่งนะครับ ก็จะมีสาย ตัวนี้นะครับ เป็น ฟิวส์สิบห้าแอมป์นะครับ ตอนนี้เราจะต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่นะครับ เป็นสายตัวนี้ครับ
ไม่ได้เลยพี่
สายมีฟิวส์นะครับ สายตัวมีฟิวส์นี่นะครับ
ไม่ดูเบอร์ที่สอง
เข้ากับ แบตเตอรี่นะครับ ไฟ
เดี๋ยวได้
สายไฟครับ สิบห้า แอมป์ ฟิวส์สิบห้า แอมป์นะครับ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่อีกสายหนึ่ง
ทำการดู
ต่อลงโครงครับ คือสายกาวนะครับ เดี๋ยวเราลองมา test นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนี่คือเราประกอบเรียบร้อยนะครับ นี่ครับหน้าตาสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะครับ กับ Toyota นะครับ Corolla นะครับผม ครับ ใส่แล้วก็ดูดีมีสไตล์นะครับ
เออ ก้อนสาบด้วยเนาะ
ดูดีมีระดับไปเลย
เอ้ยเชื่อพี่อ่าน อันนั้นก็เลย ตัวนั้นมันยกพี่เงินบอก
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับ เดี๋ยวช่างบิ๊กก็
ครับผม
ก็กดสวิตช์นะครับที่เปิดให้ แฟนๆดูนะครับ
อ่าเปิดครับ
โอเคนะครับ
สองสองหลอดไหมครับ
ออกสองหลอดเลยนะครับผม
ซึ่งสวิตช์เราจะติดตั้งตรงไหนก็ได้นะครับผม
โอเคครับ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับช่องช่างชัยนะครับผม ขอบคุณครับผม
พูดแล้วเพื่อน